สวัสดีครับ มาทำข้อสอบกันต่อนะครับ O-NET ป.6 ปี 65 นะครับ มาเริ่มที่ข้อ 6 นะครับ แดงไปเที่ยวทะเลกับเพื่อนๆ โดยพวกเขาวางกำหนดการไว้ว่าจะเล่นน้ำ1ชั่วโมง ปราสาททราย1ชั่วโมง30นาที รับประทานอาหาร40นาที และเล่นฟุตบอลชายหาดอีก1ชั่วโมง แล้วเขาก็บอกว่า ต้องการทำทั้งหมดให้เสร็จก่อน 15:30 ดูทั้งหมดนะครับเขาใช้เวลาเท่าไหร่บ้าง เล่นน้ำ1ชั่วโมง 1.00 เนาะ หน่วยเป็น นาทีกับชั่วโมงนะครับ เล่นสร้างปราสาททราย4ชั่วโมงโอ้โทษที1ชั่วโมง30นาทีนะครับ แล้วก็ พักรับประทานอาหาร40นาที เล่นฟุตบอลอีก1ชั่วโมง ดูซิ ว่าเขาใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่ นี่เป็น70นาทีนะครับ40บวก30เป็น70นาที ก็คือถ้าเป็นนาทีต้อง ครบ60ก็กลายเป็น1ชั่วโมงถูกไหมครับนะ70ก็ทดไป1ชั่วโมงแล้วก็เหลือเศษอีก10นาที1 2 3 4 4ชั่วโมง10นาทีนะครับ ใช้เวลาทั้งหมด4ชั่วโมง10นาที ทำกิจกรรมทั้งหมดให้เสร็จไม่เกิน 15:30 ก็ย้อนไป จาก 15:30 ย้อนไป4ชั่วโมงครับ4ชั่วโมง10นาที 11:20 นะครับ อันถ้าเขาไปถึงชายหาด 11:20 เนี่ย ทำทุกอย่างอีก4ชั่วโมงก็จะเสร็จไม่เกิน 15:30 ครับ เดี๋ยวข้อต่อไปเลยครับ ข้อ 7 กบตัวหนึ่ง กระโดดไกลครั้งละ35เซนเท่าๆกันทุกครั้ง กระโดดไป เรื่อยๆจะได้อย่างน้อยกี่ครั้งจะได้ทางไม่ต่ำกว่า50เมตรแปลง50เมตรเป็นเซนก่อนครับ50เมตร เท่ากับ1เมตรมี100เซน50เมตรแปลงเป็นเซนติเมตรก็คือ50คูณ100นะครับ เท่ากับ 5,000 ครับหน่วยเป็นเซนติเมตร หารด้วย35เลย 5,000 ครับหารด้วย35เป็นหารยาวนะครับ35 1 35เหลือเศษ15ครับ35กี่ครั้งได้4ครั้งได้140ถูกไหมลองดูนะครับ5 4 20ทด2 3 4 12 13 14 ไม่ต่ำกว่า5อันนี้ ถ้า2ครั้งก็เป็น70เหลือเศษประมาณ30นะครับ ตรงนี้โดนหน้าพี่ตั้งบังไปเหลือเศษ30มันก็จะ142กว่า เขาถามว่าถ้าไม่ต่ำกว่า50เมตรก็ต้องปัดขึ้นนะครับเป็นตอบเป็น113ได้เลยนะ โอเคครับ นี่ลองเขียนตรงนี้มันจะเป็นยังไง อ๋อเขียนได้โอเคตรงนี้เหลือ30ครับ นะ ข้อ8ครับ จากภาพเป็นรูปหลายเหลี่ยมเกิดจากการตัดมุม หนึ่งของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือตัดอย่างเงี้ย ตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับแล้วถูกตัดออกไป ขออภัยเขียนไม่สวยละ นะครับถูกตัดออกไป กว้าง10เซน และยาว15เซน ความยาวรอบรูปกี่เซนติเมตรนะครับนะ10กับ15นะครับ จริงๆแล้วถามว่า ถ้าเป็นความยาวรอบรูปตรงนี้ทำยังไง ลองดู นะครับ เส้นนี้ เท่ากับเส้นนี้แน่นอนนะครับ แล้วก็ เส้นนี้ก็เท่ากับเส้นนี้ เส้นนี้ เท่ากับเส้นนี้ไหมครับ แล้วก็1 2 3 4เส้นนี้เท่ากับเส้นนี้ เพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปตรงนี้แต่ละชิ้นถ้าเราเอากลับมาเนี่ยพลิกกลับมามันก็เท่ากับความยาวรอบรูปของ สี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปเดิมนะครับเพราะฉะนั้นความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ10ตรงนี้ก็ต้องเป็น10ถูกไหมครับ10บวก10แล้วก็บวก15บวก15นะครับ10บวก10น้องๆตอบได้แล้วถูกไหม15บวก15 30 40 50ครับผม ข้อต่อไปเลยข้อ9ครับ มิ้งต้องการทาสีด้านหน้าของป้ายไม้ที่ประกอบด้วยสี่เหลี่ยมผืนผ้าและครึ่งวงกลมมีขนาดดังรูปพื้นที่ที่มิ้งต้องการทาสีคิดเป็นกี่ตารางเซนติเมตร จริงๆแล้วที่ทาสีตรงเนี้ย มันก็แบ่งเป็น2รูปนะครับรูปแรกคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะแล้วรูปแล้วก็เป็นรูปครึ่งวงกลม2รูปไอ้ตัวครึ่งวงกลม2รูปก็รวมกันเป็นวงกลมนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้14ด้านกว้างรู้แล้วขาดด้านยาวถูกไหมครับ ทั้งรูปยาว38 38วงกลมนี้สูง14ถูกไหมครับ ตรงนี้14เพราะฉะนั้นรัศมีเหลือ7ได้เลยไหมครับนะ รัศมีเหลือ7ด้านนี้ก็7นะครับ รัศมีเป็น7จาก38ลบออก7ไป2ครั้งลบไป14 38ลบ14ก็เหลือ24นะครับ เพราะฉะนั้นตรง สี่เหลี่ยมผืนผ้านี่คือ14คูณ24ส่วนชิ้นวงกลมก็คือวงกลมที่เป็นรัศมี7นะครับพื้นที่ก็เป็นแบ่งเป็น14คูณ24เนี่ยแบ่งที่เป็นส่วนสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับบวกกับส่วนที่เป็นครึ่งวงกลม2อันเนาะ อันนี้เป็นครึ่งวงกลมนะมองออกมาครึ่งวงกลม ครึ่งวงกลม2อันก็คือพื้นที่เท่ากับ1วงกลมนะก็คือพาย r กำลัง2เขากำหนดพายเท่ากับ22ส่วน7นะ รัศมีก็คือ7คูณ7นะครับ14คูณ24ขอมาทดตรงนี้นะครับ24คูณ14 4 4 16ทด1 4 2 8 8แล้ว9 24คูณ10ได้240รวมกันได้9บวก4เป็น13ตรงนี้เลข6 3ทด1 3 3 6ครับ336บวกกับ7ตัด7เหลือ22คูณ7ได้7 2 14ทด1 154ครับเอามาบวกกัน6บวก4เป็น0ทด1เนาะ5แล้ว6 7 8ทด1เป็น9 3แล้ว4 490นะครับตรงกับข้อ1ข้อต่อไปรูปสี่เหลี่ยม ที่มีเส้นทแยงมุมตัดกันเป็นมุมฉากและมีเส้นทแยงมุมเพียงเส้นเดียว ที่ถูกแบ่งครึ่ง ด้วยเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่ง เป็นรูปสี่เหลี่ยมชนิดใดต่อไปนี้เรามาดูรูปนะอันนี้ขอใช้ ช่วยขอรูปเป็นแบบนี้นะครับโอเคไหมนะแบ่งเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยถ้าเส้นทแยงมุม นะครับเป็นมุมฉากแน่นอนเนาะเส้นทแยงมุมตัดกัน แต่มันแบ่งครึ่งซึ่งกันและกันครับ นะครับมุมฉากแบ่งครึ่งซึ่งและแบ่งครึ่งซึ่งกันและกัน นะยาวเท่ากันอีกเพราะฉะนั้นข้อนี้ยังไม่ใช่นะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านนี้เป็นมุมแหลมด้านนี้เป็นมุมป้านถูกไหมครับ นะเพราะฉะนั้นไม่ได้เป็นมุมฉากแล้ว สี่เหลี่ยม รูปว่าวครับ นี่ นะตัดกันเป็นมุมฉากถูกไหมครับแล้วเส้นที่แบ่งครึ่งมีเส้นนี้เส้นเดียวตอบสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนก็จะคล้ายๆกับสี่เหลี่ยมมุมฉากเนาะ รูปอาจจะโดนตัดไปนิดนึงแต่ว่ามันก็แบ่งครึ่งซึ่งกันและกันครับ นะครับข้อนี้ตอบข้อ3ครับ จบข้อ6ถึงข้อ10แค่นี้นะครับสวัสดีครับ